วันนี้ เรา มาดูนะครับ ผ้าหลังคานะครับ ผ้าหลังคาเนี่ยเวลาที่เราใช้เป็นนานๆนะครับ มันจะเกิดการสกปรก นะครับ สกปรกอ่าเป็นเชื้อรา นะครับ เป็นเชื้อราแล้วก็ถ้าเวลามันเลอะแบบเนี้ยนะฮะ เวลามันเลอะ นะครับ มันจะไม่สามารถที่จะทำความสะอาดได้เหมือนเหมือนกับที่เรา อ่า หุ้มหนัง พี วี ซี นะครับ คันนี้นะครับ รถ ใช้มาใช้มาเป็นระยะเวลานานนะครับหลังคาเกิดขึ้นนะคราบสิ่งสกปรกบนหลังคานะครับที่เป็นสักหลาดนะครับ หุ้มนะครับ หุ้มหนัง พี วี ซี นะครับ หุ้มลงมาให้มันเรียบร้อยนะครับ เวลาที่เราหุ้มออกมาเนี่ย เวลาที่งานออกมาเวลาเช็ดอย่างเงี้ยเลอะนะครับเราก็สามารถทำความสะอาดได้ง่าย นะครับแล้วก็จะไม่มีกลิ่นอับนะครับพวกนี้ นะครับ การแก้ไขง่ายนิดเดียวนะครับก็คือหุ้มเป็นหนัง พี วี ซี ไปเลยนะครับ ทีนี้เราจะหุ้มลักษณะยังไงก็สุดแล้วแต่นะครับงบประมาณในมือที่เรามี นะครับ แต่ถ้าไม่อยาก ใช้เงินจำนวนมากเราก็ใช้วิธีหุ้มหนังนะสีเรียบๆนะครับ ทีนี้แต่ละร้านนะครับ ราคาก็แตกต่างกันออกไปนะครับการการเลือกใช้วัสดุนะครับ วัสดุโดยส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็กาวที่จะใช้นะครับเพื่อไม่ให้มันหลุดล่อนลงมา ดีที่สุดเลยก็คือการการหุ้มเป็นหนัง พี วี ซี นะเวลาใช้ เวลาสกปรกเราก็ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ เรียบร้อยครับ